คนที่เกิดวันศุกร์ค่ะในช่วง7วันข้างหน้านี้จะเจอเรื่องราวอะไรบ้างนะคะหยิบไพ่3ใบค่ะ ใบแรกค่ะ อัศวินถือเหรียญค่ะ ใบที่2ค่ะเด็กถือเหรียญค่ะ ใบที่3ค่ะ8ถ้วยค่ะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงเวลานี้นะคะการเงินของคุณเข้ามาค่อนข้างดีนะคะการเงินจะมาจากโชคลาภเล็กๆน้อยๆก็ได้นะคะหรือเป็นการลงทุนเล็กๆน้อยๆได้กำไรกลับมานะคะหรือการได้รับงาน จ็อบเล็กๆนะคะเข้ามาในช่วงเวลานี้นะคะมีเงินที่ให้ใช้จ่ายสบายนะคะในช่วงเวลานี้แต่ต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายนะคะคิดก่อนใช้นิดนึงนะคะเพราะบางทีมันจะทำให้เกิดรายจ่ายที่เยอะได้นะคะในช่วงเวลานี้นะคะ คนวันศุกร์นะคะมีโอกาสที่จะพลัดพรากห่างเหินจากคนที่คุณรักนะคะด้วยการงานที่รัดตัวของคุณนะคะทำให้คุณไม่มีเวลาที่จะพูดคุยหรือว่าเจอกันนะคะทำให้มีความรู้สึก ห่วงหานะคะหรือว่ามีความรู้สึกว่ามีความห่างเหินกันในช่วงเวลานี้นะคะก็ขอให้คนที่เกิดวันศุกร์ทุกคนนะคะโชคดีกันนะคะถูกใจกันฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและเป็นค่าครูกันด้วยค่ะ